แบบไอ้ภูมันจะได้แบบไอ้นี่แหละ
แล้วแต่แล้วแต่
ใช่ไหมล่ะ แต่ฮิวก็ดีเหมือนกันแต่ฮิวก็ดีเหมือนกัน
ได้หมด
เอามาเคลียร์กลางไว้เล่น
เป็นเลย
เล่นบนดีกว่าเล่นบนเล่นบนเราได้แบบบน
เวทฝั่งบนได้ เวทฝั่งกูอะโหด
เงี้ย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 วิ่ง
เดี๋ยวกูก็เรื่อยๆขึ้นมาต่อกูไป
คิดว่ากูแหลมไหม
กูพิมพ์เนี่ย
ต้องเคลียร์ตรงนี้แหละวะเจอโจ๊กเกอร์
เฮ้ยพี่
เอ้าชิบหายมึงไม่ได้เหรอวะ
เดินออก ก็ไม่ได้สิ <laughs> พี่ระเบิดแบบไกลเกินอะ เอาปูก่อน
กัดมาเคลียร์ก่อนกู
ล่างล่างได้ปะล่างลงบูได้ปะบูได้ปะบูได้ปะ
เอาเอ้ยเนียนอยู่เนียนอยู่อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้รอ
เออเนียนเนียน
อ่า ดูโจ๊กเกอร์ให้อยู่ดูโจ๊กเกอร์ให้อยู่
เนี่ยดึงตัวเล็กให้ดึงตัวเล็กให้อยู่มันฟาร์มช้าฟาร์มช้า
เลีย เออ
โจ๊กเกอร์ไม่รู้ด้วยเนี่ย
สกัดชาร์จหมัดไปนะเว้ย
ภารกิจสำเร็จ
นกกู นกกูครับ
เราแยกกันไว้แต่เราใส่ได้เลยนะ
รอขอคลิปด้วยหน่อยขอคลิปด้วยหน่อย
ผมจนด้วย ยังไม่สามเลย
กัดหาย
ย้อนมา
เอาหนึ่ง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  เอาทุกหลุมตอนเนี้ยเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
พี่ได้ขี้ผมไปตัวหนึ่งว่าทันไหม
เฮ้ย
อ๋อ
เนี่ยพี่ก่อนแล้ว
จบล่างอ๋อ
เดี๋ยวเพิ่งเคลียร์คลิปได้ปะเดี๋ยวเพิ่งเคลียร์คลิปได้ปะ
ใจแข็งว่ะ มันป้อมตีอะพี่
อ๋อโอเค
โดนละ
เอา
ตอนเราของ
ได้เหยียบได้เหยียบแล้วได้เหยียบ
ได้ได้ได้
ได้หมดได้หมดเอาเลยเอาเลยตาย
ตายตายตาย
กูแทงไปได้เนี่ยถ้าแบบเนี้ยกูมา
ได้ได้มามามา เฮ้ยโจยังไม่สี่นี่ โจ
มา
ตีเลยตีเลย
เดี๋ยวลำให้เดี๋ยวลำให้
สี่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ได้สี่แล้วอะ โจสี่แล้ว
สกัดไปนะ
เฮ้ยสกัดสกัดสกัด
ฟีฟ่าได้ของ
ล้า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 
ได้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 
สวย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 แยกเลย
อย่ากากู
เฮ้ยรอใส่สกัดก่อนเลย
สกัดสกัด
ตายตายตาย
ส
โอ้ฟิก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 
ซิปซิปไปซิปไป
เออ
เข้าบูต่อเข้าบูต่อ
ซิปไปซิปไปเลนกูไหวเลนกูไหว
กูไหลกูไหลเข้าบูได้
ซิปซิปไปนะซิปไปโจ๊กเกอร์ไปด้วย
ต่อบูได้ไหม
เออ
โจ๊ก ulti แล้วโจ๊ก
เอาดิน้องเอาดิเอาดิ
ulti แล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน
เออันตีหนีแล้วอันตีหนีไปแล้ว กลับเลนกลับเลนเวฟแวนการ์ดไอ้เหี้ย
พี่รีเลือดเลยก็ได้นะ
กูขอเลื่อนหลังป้อมกูขอเลื่อนหลังป้อม
โจ๊กแปะไปแล้วพี่ โอเคเฮียไว้จัด จะรอโยก
ไงหมดละ
เคลียร์ช้ามันเคลียร์กลางช้า
กลับเรียนนะ
อืม
พี่โจ๊กมันมานานจะหมดนะ
ไม่มีอะไรแล้วเวียไม่มีไม่มีรี
มันมีฟิกมันมีฟิก
อืมรู้อยู่
ลองป่ามันนะครับ
เออกูไม่ตายหรอก
หาย
ไทมิ่ง
เอาอยู่ในเลน
มั่วแล้วอ่ะ
หาได้พี่
แล้วมันต้องตีหลุม
เออ อันตีแล้วอันตีแล้ว
ได้ติแล้ว
สวย เดินแทงเดินแทงแทงแทงพุ่มเลย
เอา ติด
มันได้บน
เฮ้ยแพนด้าอยู่บนแพนด้าอยู่บน มึงรอเคลียร์กลางไปกูอยู่ตรงนี้
พอได้นะ
ไปเลยจะขึ้น
อีก เนี่ยตัวเนี้ย
ไม่ต้องมาย้ำเลนล่างมากนะมันมีลูอี้รอเรียก
เดี๋ยวรอเข้าแดง
เลสตรงเลสเลส เลสตรงเลสเลสตรงเลส
เล่น
ล่างสองตัวล่างสองตัว
เคลียร์กลางเข้าแดงเคลียร์กลางเข้าแดง
สิบ สิบโจ๊ก
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยไม่กูต้องการบนนะ
เฮ้ย พี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลยผมเอาเอง
เออ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยล่างเดี๋ยวช่วยล่างเดี๋ยวช่วย
ไหวพี่ไหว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  มันหนีแล้ว
เฮ้ยแดะบูมันจะขึ้นอ่ะดูอยู่ดูอยู่
ไปตู่ได้ปะ
กูไปไม่ทันนะไอ้ป้ากูติดเวฟอยู่
เห็นไหมพี่
มันเรียกรวมล่าง
หมดแล้วหมดเลย
มันเรียกมันเรียกมันเรียก
บูได้ป่ะพี่ที่ไปบูอ่ะ
ผมได้พุ่มรักไก่
ยาก
พุ่มยาว
มาบูได้ป่ะ มีซีเนียลลงด้วยอ่ะ
จ็อกเกอร์ตรงนี้จ็อกเกอร์ตรงนี้
ปล่อยปล่อยก็ได้ยาก
สกัดอยู่เอลขวาสกัด
สกัดสกัดแอลล่างลูอี้แอลล่าง
โอเคกูตัดเวฟได้งั้นนะ
เอ้ยมันกดสองแล้วพี่ช่วยหน่อย
กัดไม่รู้อยู่ไหน
โอ้เจ็บว่ะ
เอ้ยสกัดอยู่บน
เออ
เชี่ยเชี่ยถ้าโดนลิงก็ตายเนี่ย
ให้กูกลับก็ได้นะ
เออเดี๋ยวกูไปรับเองเดี๋ยวกูไปรับเอง ไทมิ่งบูอะตอนเนี้ย
เราช่วยอยู่เราช่วยอยู่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กลางมีคนเคลียร์ใช่ปะ
รับ
มันกลับคนนึงมันกลับคนนึงอ่ะ
เกิดได้แช่ร่างเลยก็ได้นะ
พี่ยอดพี่ยอดไม่ต้องไป
ไม่ไม่ได้ไปเคลียร์ไม่ได้ไปเคลียร์ไม่ได้ไปเคลียร์
ค้ำได้นะครับ
ไปย่ำมา
ล้อเล่นเนี่ย
ไปดิ
สวยสวยสวย สวยสวยสวย
จิบันติ
เดี๋ยวลูอี้น่าจะมา
แพนด้าหาย
มันอม
หายจากกลาง
ลูอี้มาแล้ว
ได้ไหมนะ
บูว่าเลสเลสเลสมันเลสมันเลสมัน
ลูอี้ย้ำล่างนะ
เดี๋ยวรับกลางให้รับกลางให้
ลูอี้เจ็บลูอี้เจ็บ เอ้ยเอาดีทามเอา
มันไม่มีกิ้ง
ตายเนี่ยตายเนี่ยล้างแล้วล้างแล้ว
ไม่ได้ลงได้ลงได้ลง
เออให้ดูอยู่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 
โอเคโอเคโอเค
ไหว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 ชิว
ได้ไม่ลงได้ไม่ลง
ไม่ได้ยังไม่ลงได้ยังไม่ลง
ไหวชิว ตีป้อมชิวตีป้อมชิว
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปได้ไปแล้วนะ
ไปค้ำให้หน่อยไปค้ำให้หน่อย วิ่ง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 
ยอดมีลงปะ
ลงแล้วนะกูลงแล้วนะกูลงแล้วนะ
ลงห้าตัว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 
กลางไอ้ฟ้าไปกลางนะไอ้ฟ้าไปกลาง
ห้าตัว
โหสกัดไปวะ
เออมันว้าไปมันว้าไปแต่เราได้ป้อมคืนอยู่แล้วอะมันไปอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเวฟมันแพ้สองเลน
ห้าตัว
กัดมา
แต่บนแน่ๆอะป้อมหนึ่ง
แต่ ผมรู้ว่าแพนด้าไม่ได้มา
ลง25 วิ
มันจะเอาแดงมันจะเอาแดง
ไปอยู่ไปอยู่
อันติ15 วินะ
เฮ้ยชนชนทาง
เอ้ย
มาแต่เว็บการติด
เอ้ยมันโอมมันโอมมันโอม
จะกิ้งมันจะกิ้ง
มึงดูกลางด้วยนะคนหนึ่งมึงดูกลางด้วยนะ
กูดู
ตาม
เออมีไอ้ถามรับอยู่
ดูเลยนะ
ไปดูดได้ปะ
ไม่มีอันติไม่มีอัน
โอ้
เรียกมันเรียกมันเรียกมันเรียก
ติไม่มีอันติไม่มีอันติ
ตายพี่ว่าตายตายตาย
เออ แหลก แหลกแหลก
บนเล่นได้นะเว้ย
เออเออคนผมเวทป่ามันยับเลย
ล่างมีเวฟเต็มเลยพี่โลโลสองตัว
เออมาดิมาดิมาดิ
มันบูมันขึ้นไหมเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวถ้าไม่ได้ผมจะวิ่งเข้ากลาง
ขึ้น
โยกแข่งมาละ
หาต้น
จ็อกเกอร์มา
โดดคัดได้ปะ
อืม
จ็อกเกอร์มีอันติ
มันไปล่างซิปอะ
ล่างได้ล่างได้แล้วล่างได้แล้วไม่มีอะไรแล้ว
กูต้องแยก
แยกเลยแยกเลยแยกเลยล่างแยกเลย
กูรอเวทเลสมันอยู่อะ
เออกักก่อน กูกักก่อน
มีอันติมีอันติมีอันติมีสเปล
สกัดมันเดินนะเว้ย
เออ มีเกาะมีเกาะ
ได้มาแทงเอาซ้ายได้ปะ เฮ้ยสกัดอะ
สัตว์คัด
กูได้กูได้กูได้
มันจะรอเรียกมันจะรอเรียก
มันมีเรียกรวมมันมีเรียกรวมมันมีเรียกรวมเราดูกลางก่อนเรา
เออ
วางกลาง
ดูกลางก่อน
ช่างมัน
จะโดนอะ
มันเรียกมันเรียกมันเรียก
มันรวมเหรอ
มันจะกิ้งมันอะ
เอ้ยลูอี้หลุดเนี่ย
ไปอยู่
เคลียร์คลิปไปแล้วเคลียร์คลิปไปแล้ว
กูมากูมากูมา
เฮ้ยมัน
กันโล
กูมา
ไม่ได้กลับมันไม่ได้กลับมันไม่ได้กลับมันไม่ได้กลับ
จ็อกเกอร์ไม่ได้กลับจ็อกเกอร์ไม่ได้กลับจ็อกเกอร์ไม่ได้กลับมันล้างมันล้าง
โอเคโอเคไม่เจ็บหมดเลย
เฮ้ยลองลิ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 ง
พี่ออกจากลิงก์ก่อนได้ปะ
ค่อยๆค่อยๆพอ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 
ออกกลางได้นะ
ไม่มีสแต็กว่ะลูอี้แม่งล้ำหน้าจัด
เฮ้ยสกัดมาสกัดมาสกัดมา
กูรอ
มึงให้กูเก็บแต่นะ
เฮ้ยแพนด้าเหยียบแล้วเจ็บด้วย
ได้นะเว้ยเล่นได้อะมันเสียหมดแล้วอะ
ดู
เออ
เห็นนี่เห็นไหม
ตายตาย
โยกทำบนแล้ว
ลองโดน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 
รอบเจ๊ก
ไม่ตายเหรอวะไอ้เหี้ย
ทำล่าง
เดี๋ยวมันจะเห็นว่ากูรอไม่อยากโผล่
เหี้ย
อืม
แอลบนแอลบน
ล่างกลับมาแล้วใช่ปะ
เออว่า
ได้มี
รอดาร์กนะรอดาร์กนะเฮ้ย
มันเปิดมันเปิดมันเปิด
มันตีอยู่อะ ดูให้อยู่
มันทำอะไรวะสกัดอะ
เออ
มันตี
กล้องพี่มีอติกล้อง
ตีมันตี
เฮ้ย
โอเค
ทิมได้นะทิมได้นะ
รอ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 
เอาพี่มี
รอดูจังหวะรอดูจังหวะใจเย็น เอ้ยตรงกลาง
แล้วมันจะเรียกกลับมามันจะเรียกกลับมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ยโยกโยกก็ได้เนี่ยโยกโยกโยก
ไปแล้วโดนตี
เฮ้ยดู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 ฟอเรนดูฟอเรน
ไอ้ผมต้องหนีสกัดนะเว้ยสกัดเอากูนะเว้ย
กูล้ำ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 
ไอ้ยกูแข็งกูแข็ง
สกัดมันจะฟิกเอา
แพนด้าแพนด้า
หน้าแพนด้าก่อนได้ปะ
สกัดฟิกแล้วสกัดฟิกแล้ว
เออ
ตายแล้วตาย
อยู่ด้านหลังหลุดเดี่ยวโรนโด
ใจเย็น เราป้อมก่อนได้ปะเราป้อม
มีใครเห็นปะ
กลางกลางกลางเอากลางน้องกลาง
กลางก่อน ป้อมกลางก่อน
เอ้ยกู
พี่ป้ามาไหนปะ
ไหวปะว่า
ช่วยช่วยช่วยฆ่าอยู่
เออไปได้
แงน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 
เอาออบเจกต์ออบเจกต์ได้เอ้ยเอาป้อมบนก่อน
เอาดาร์กนะ
เอาบนบนก่อนบน
ป้อมบนก่อนป้อมบนก่อนป้อมบนก่อน
เอามามาเอามาเอามา
เออ
บนบนบนนี้บนนี้
มันโป๊ะคนเนี่ย
กูไม่มีเลือดนะ
เฮ้ย
กลางก็ไหวนะ
ตีกันไปเลย
อย่าโฟคนเนาะ
จริงเฮ้ย
ไอ้มันจ็อกเกอร์ฟิกกลับ
มันกดสองไปแล้วมันกดสองไปแล้วโจ๊กเกอร์
จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์
ตายตาย เอาป้อมบนทันปะ
บนได้ป่ะกล้อง
ทันทันทัน
อืมได้ได้ได้เดี๋ยวตีคนเดียวเดี๋ยวตีคนเดียว
มันต้องกลับมาแล้วไปกลาง
บูจะเกิดแล้ว5
ได้ทัน
วิบูจะเกิด5
เออ
วิ
อุ้ยเชี่ยไม่น่าฟิกเลย Reset ก่อนนะ reset ก่อนนะแล้วค่อยไปกลุ่มดาวเอ้ยกลุ่มมาก่อน
ไอ้บู
เดี๋ยวไปโซนเดี๋ยวไปคุมมังกรให้ เอ้ยมันลากเหรอวะ อ๋อลาก
แค่
มีตัวลากเลยไม่รู้ตัวไหนลากไปแถวข้างล่างอ่ะ
ล่าง
พี่ฟ้าหมุนไว้ให้หน่อยมีเปิดพุ่มอยู่
ไม่
ตีได้นะเว้ย
โอ้ไม่เจอ
อย่า
ตีเลยมังกร
ลากไม่มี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 อะไรเลยไม่มีใครเลย
เราไล่โซนก่อนดิเราไล่โซนก่อน
ตีเลยตีเลยมังกร เดี๋ยวกูรอไปเคลียร์บนนะ
มันแต่ลิงก์
โอ้มันจะแทงมึง
นะเว้ย
ผมมีแข่งพี่ผมเล่นได้ผมเล่นไหวอะ
ด้านล่างอะ
เอ้ยเอากรก่อนนะเอากรก่อนนะตอนนี้
เออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอ้ยลุยกลับลุยกลับลุยกลับ
เอาแล้วได้แล้ว
ซิปเจ็บไหมตรงพุ่มบูอ่ะ
เฮ้ยมันพันอีกแล้วนะ
เล่นสองเลนก็พอละไอ้ฟ้าไปเล่นบนแทนพี่นะ
เข้าแดงได้นะเข้าแดงได้นะ
ดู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 พี่ยอดดิดูพี่ยอดดิ
มึง
ซิปกลับ
โจ๊กเกอร์หลุดเดียวนะ
เราเล่นป้อมบ้านเว้ยอย่าเสียก๊อตอย่าเสียก๊อต
รอเล่นล่างรอเล่นล่าง
กดสองแล้วโจ๊กเกอร์กดสองแล้ว
อย่าโดนตอดฟรีก่อนตอนเนี้ย
เคลียร์กลางก่อนก็ได้
กูดูกลางเองกูดูกลาง
แต่ล่างมีบรรยากาศ
ล่างเรามีสอง wave เรามีสอง wave ค่อยๆเล่น
เฮียโดนไปอีกแล้ว
เดี๋ยวกลางเข้ากลางเข้าด้วย
เรามาเปิดเรามาเปิดเรามาเปิด
ตาย
มันจะแทงมันจะแทง
มีแข่งกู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 ไหว เรื่อยๆเลยเรื่อยๆ
กลาง
มันลิง
กูบีบมากูบีบมาตีกลางเลยน้อง
กลางกลางมีเว็บ
กลาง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 หน่อย
ตีกลางเลยเ
ได้มากลางนี่มากลางนี่
อ้ย
มันสองแล้ว
ไปไม่ทัน
ตายได้ตายได้สวยสวยเอามีป้อมล่าง wave ล่างก่อน wave ล่างมา wave ล่าง
กูรีนะเฮ้ยกูไม่รีแล้วไม่รีแล้วไอ้เหี้ย
คน
จบละ
บนมีบนมี
หัวมันใส่ได้
จบบนเลยก็ได้ไอ้ฟ้า ไม่มีคนกลางแล้ว
เออเดี๋ยวกดดันตรงล่าง
เอ้ยมีร่างเข้ามีร่างเข้า
เออ
เว็บนึง
หยุดกลางก่อน
แล้วทามมาอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ
พอแล้ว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 ไม่เอานะ
เจ็บนะถอยถอยนะถอยนะ
พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจจะกดกูจะลากออก
เออ
reset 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 ไป
กูจะลากออกไอ้เหี้ย
กูช่วยตี
เดี๋ยวขอ ยังไม่ตีคลิปกลางนะ อยากให้มันได้ตังค์ฟรีแต่เงินเรานำประมาณ7,000นี่นะ
พร้อมชน
จะโผล่ล่างนะจะโผล่ล่างนะ
แทง แทงได้เลยน้อง
ยังไม่ต้องตีพี่เดี๋ยวให้มันเสียตังค์ไป
กูไม่อยู่นะกูไม่อยู่นะตอนนี้อย่าเพิ่งเล่นนะ
มันเปิดแมปล่าง
เคลียร์ล่างไปก่อนอะ
โอเคมันต้องมาโผล่
ไม่โผล่แล้วใช่ไหม
ไปไวนะตรงกลางไปไวอยู่
โผล่มันโผล่กลางสามอะ
ล่างโผล่ละเฮ้ยล่างเว็บตก
รอตรงกลางรอดูหน่อยเผื่อมีคีย์ให้สไลด์เล่น
เฮ้ย
เอ้ยซูก้าไม่อยู่นะ
เครื่องตกเครื่องตก
เวฟล่างได้นะ
ทำ wave เปิด dark เลยก็ได้แล้วก็จบเลย
มาเอาดังนะ
เออเออรอดัก
เดี๋ยว
เอ้ยกูถึงเฮ้ยยังไม่ได้ละ
ค่อยๆพี่เอาดังก็ได้
เอ้ยค่อยๆค่อย
ulti 17วิ
มันอมไปแล้ว
กูพุ่มนี้เองกูพุ่มนี้เองพุ่มนี้กูเอง
อ๋อไอ้เหี้ย
มันปล่อยแล้ว
โจ๊กเกอร์ยิงเช็ค
ปล่อยเออเราเหลือแค่ป้อมกลางแล้วไอ้เหี้ย
แถวเนี้ยระวัง
ก็ปล่อยกลางนั่นแหละเอาป้อมกลางออกตามทาง
มันอยู่กลางห้าตัว
รอเวฟนะไปทำเวฟล่างหน่อย
ไปทำให้ทำให้
เฮ้ยอย่าเพิ่งเคลียร์เวฟนะถ้าเวฟเนี่ย
แล้วจะโผล่ล่างแล้วจะโผล่ล่างนะไม่ปล่อยปล่อยปล่อย
อย่าเพิ่งเคลียร์เวฟ
ทำไปเลยทำไปเลย
บัวขึ้นบัวจะขึ้น
เออเดี๋ยวขอบู เฮ้ยพี่ฟ้ามีบูวะเออพี่เอาเลยพี่เอาเลย
ให้ ให้นี่ดีให้นี่ดี ให้ เออเดี๋ยวไปชิมก็ได้
เออไอ้ภูก็ได้มั้ง เออเออเอา
อย่าเพิ่งเคลียร์อย่าเพิ่งเคลียร์
พี่ทำเว็บล่างพี่ทำเว็บล่างมา
ทำไปเลยทำไปก่อนเลย
เดี๋ยว ทำกลาง
มีเคียวนะมีสับเคียว
สเปลครบสเปลครบสเปลครบ
เดี๋ยว เดี๋ยวล่อซื้อสกิลหน่อย
ห้าแตกอยู่ มาเราโฟกัสที่ป้อมก่อนนะ
สกัดมีฟิกแล้วนะ
เอ้ยสกัด
มันแล้ว
สกัด
สกัดสกัด
มีแล้ว
รั่วสกัดรั่วสกัดรั่ว
สกัดไม่มีแข็งสกัดไม่มีแข็ง
เอาป้อม
มันรวมมันรวมรอรอรอใจเย็นใจเย็นตีบ้านไม่ได้
เรียกมันเรียกมันเรียก
เอา
ป้อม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 
เอาก่อนดิ
ตีไม่ได้ขี้หมดขี้หมด
หมดที่หมด
ดูดูดูใจเย็นใจเย็น
ตีไม่ได้ก็
เอามา
ดึงดึงเอา
ค่อยๆ
เออไม่เป็นไร
นี่มัน
มีมังกรมีมังกรเลือดทันปะ
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
ก่อนทันว่าตีกอนรีเบิร์ดอะ ทันนะทันนะ
มาดิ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 สเปลเอาที่ก่อนดิ เอ้ยรีนะ
ได้อยู่
รีก่อนรีก่อนรีก่อน
10 วิ
ต้องช่วยลำพี่
ทันปะ
5 วิ5 วิ
ได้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 
ไอ้
โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ทำ
เอาเลยเลยเอาเลย
wave ใหม่ทำ wave ใหม่
เออไม่เป็นไร
วนเอาให้ทั้งป่าเลย
วนวนทุกหลุมก่อนให้เงินฉีก
ได้ให้ทั้งป่าบัฟฟ้าอยู่ไหนจ๊ะ
บอกซอลลิงอาร่าอีกดีไหมนะไม่ต้อง
มันจะดักด้านบนเนี่ยมันจะดักด้านบนไว้วะเนี่ย
พุ่มในบูอ่ะ มันพุ่มในบูอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่น่าตายชิบหายดูดีดู
โหกลางเฉย
เออ
มันเดินดิ
เออเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีนะกูไม่สไลด์หน้า
กูรอทำ wave ล่างนะน้อง
ไม่แปะแล้วแปะแล้วแปะแล้ว
เฮ้ยมันไปแล้ว
วันวิช
เดี๋ยวดูดเลือดคีบอะ
กูรอทำ wave ล่างนะ
อืมอืมมันมีลูอี้เด้อ
เฮ้ย
ทำไหมพี่
เนี่ยมัน
ตามอย่าเล่นนะ
แทงแทงแทงบูได้แทงบู
ลองโดนใส่
ไม่แข็งกูไม่แข็งกูไม่แข็ง
ได้อยากได้บูอะ
โอ้ย
กูไม่แข็งอยู่
อาจจะแทงบวกกูเคลียร์ขวาละไม่กัก
กูเรื่อยๆได้เรื่อยๆอะ
wave ละ
เป็นบ้าบน
เอ้ยเอาเดียวดิบัว
ไอ้ทางมึงออกของกันมาดิที่สุดท้ายอ่ะไม่กันก็ก่อเกิดอ่ะ
ไปผมว่าไปเซอร์ไพรส์ส้นตีนเลนล่างก่อน
กัน พออะไรอ่ะ ไอ เคียวลอสเหรอ
เออมึงของกันดิมึงโดน
เฮ้ย
มันเรียกรวมเรียกรวมพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วเรียกรวมแล้ว
damage เยอะอะ
โอเคแปลดาร์กไปแปลดาร์กไปมันแพ้ wave แล้วแปลดาร์กไปง่ายๆ
สิบเจ็บ
มาดิ
เออ
มีเรื่อย
มาดิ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 
ตามเลยตามเลยรีบรีบกรุ๊ปเลยรีบกรุ๊ปเลย
ตีเลยเปิดเลยเปิดไปเลย
ตีเลยตีตีตีล้อเลยตีล้อเลย
ตีสอง wave อะ
ๆลูอี้มาลูอี้มาลูอี้มา
เฮ้ยลุยลุย
ตายวะน่ะ
เฮ้ยมันเอาเนี่ยมันกลับแล้วมันกลับแล้วไอ้เหี้ยจบแล้วจบแล้ว
เปิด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  ปกติจะตายนะ
กูผลัก wave กลางอยู่อะกูมันติด wave กลางอยู่
เฮ้ยมันจะเข้ามาย่ำนะ
เออ
ดูหน้าดูหน้าหน่อย
กูรอไต่คน
เราติดเคิร์นนะเราติดเคิร์นนะ
เฮ้ยพี่ออกออกออกอันนี้ก่อน
เอ้ย
ถอยด้วย
เอ้ย ดูล่างหน่อย
กูรอเล่นข้างหลังอยู่ข้างหลัง
รีเฟกไว้รุ่น
กูรอปิดหลังอยู่
เฮ้ยรีก่อนนะเว็บกลางมันติดอะเว็บ
ถอยถอยโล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 
เฮ้ยเพื่อนโลเพื่อนโล
กลางมันติดอะ
เฮ้ยพี่
เพื่อนโลไปทำ
อ้าวเหรอ
เอ้ยมันสามทางสามทางสามทาง
อันเดี๋ยวพี่ ตัว
กล้องพี่เมียนติดกล้อง
วัดเลยวัดเลย
A S R Y แล้วเอ้
เดินเดินเดิน
เฮ้ยไม่ได้พอ
ยออกก่อนก็ได้พี่ใจเย็นๆเอาออกก็ได้เอาออกก็ได้
หมดแล้วหมดแล้วพี่ยอดสวยแล้วสวยแล้วเราเล่นสวยแล้ว
เมื่อกี้ติด curse มันเลยตีช้า
โดดเดี่ยวโดดเดี่ยวโรนลโดเหรอวะเฮีย
เอ้ยมันติดด้วยเหรอวะงงว่ะ
เออ ติดดิ
ตีตี
ตีเหรอจะตีเหรอ
ไม่ตีไม่ตีไม่ตีน้องไม่ตี
กูเลยงงเลยว่าทำไม
อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยรอก่อนดิกูยังไม่เกิดไอ้เหี้ยกูยังไม่เกิด
โอ้เจ็บว่ะ
ดู carry เรา
ไม่อยู่
เอ้ยมันจะอมไก่นะ
หน่อยดู carry เราหน่อย
รั่วมันรั่วแล้วมันรั่วแล้วมันรั่วแล้ว
สิบกิ้งแล้วสิบโลนะ10โลนะ
ใจเย็นๆกันก่อน
เฮ้ยโจ๊ก
ใจเย็นใจเย็นๆอย่าเพิ่งรอก่อนไอ้ผู้
ระวังพี่ อย่า
เนี่ย ฟังหน่อย
10โลแล้ว10โลแล้ว20วิ
ไปรีเลยก็ได้
เนี่ยมันเอาไม่ได้หรอกมันติดกันดั้มเราอ่ะ
อย่าไป เออมึงใจเย็นกัน ส่งพี่ฟ้าไปทำเวฟอะเพราะพี่ฟ้าทำได้
เฮ้ยกูจะเล่นกลาง
ตามกูมา พี่ยอดเมียติปะ
อย่าดุดัน
มี
กันดั้มอยู่ไอ้เหี้ยเนี่ยมันลุยมันกลับลุยมันกลับอะเนี่ยเราได้นะ
เอ้ย กูจะลำแพนด้าไม่อยู่ลำ
ลำดิกล้องลำดิ
เอ้ย
เฮ้ยที่
เอาโจ๊กดิโจ๊ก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 ไว้มันเสีย
พี่ออกออกก็ได้ออกก็ได้
กล้องลำได้ปะ
มันเรียกรวมด้านบนมันเรียกรวมด้านบน
ไม่
ไม่ได้ออกมาไม่ได้ออกมาไม่ได้ไป reset ไป reset ไปไป
ทำเว็บล่างก็ได้เว็บล่างมันนี่
reset ไปข้างล่างมันรันอยู่อะ
เมื่อกี้เห็นแพนด้าว่าล่าสุดอ่ะ
เรา
อันตีไม่โดนไอ้เหี้ย
เห็นละ
ไม่มึงใจเย็นกัน
เฮียลูอี้บูมสติ๊ก
ใจเย็นกันส่งคนหนึ่งมาทำเว็บล่างแล้วก็เราจะได้ตีก๊อตอะ
หวย
เอ๊ะเดี๋ยวเพิ่งเล่นนะเว้ยเพิ่งเล่นนะเว้ย
เว็บกลางมาอีกเว็บ
ไปไปเอ้
เฮ้ยโจ๊กเดี่ยว
ทำทำทำ
ยอย่าเสีย
โจ๊กสองแล้ว
เออกูไปอยู่ เดี๋ยวกูเปิดให้เดี๋ยวกูเล่นให้เดี๋ยวกูเล่นให้ เมียตีเนี่ย
แต่พี่ฟ้าเจ็บอะ
ฟีฟ่าโลนะฟีฟ่าโลนะ
พี่ฟ้าเอาเหรอ
รีรีนะรีนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ฟ้ารีก่อนก็ได้นะพี่ฟ้า
กล้องกล้องกล้องไปดูดักหน่อย
เฮ้ยคนหนึงไปดูด้วยดิ <laughs> ดูแท้งอะ
ดูเว็บกลางหน่อยดูพี่กล้องนี่ดูพี่กล้องนี่
เออพี่
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ให้อยู่ตรงนี้ให้
เฮ้ย
กูโดนกูสไลด์หน้าดิ
หมอ
โอ้ยโอ้โห
เอ้ยแพนด้าแพนด้า
ได้ได้ได้
หมอปูบอกด้วย
โอ้ยเนี่ย
โอ้โห ชิบหายแล้ว
ก็อะไร
อย่าประมาทกันนะ
ไม่เป็นไรมันเสียยากอยู่ ถ้ามันจะตีอ่ะ
เดี๋ยว เปิดแบบให้
มันรีหมดอ่ะ
เอาคนหนึงไปทำเวฟอะ
เอ้ยมึงทำมึง
ไม่กล้าตีอะ
ตีตี
ทำเว็บ
มันเปิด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 
ตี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 
โอเคโอเคโอเค
มามามา
เหลือประมาณ50,000
เช็คเช็คกันหน่อยดูดู
มันใส่ทุก skill แล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูเล่นนะกูเล่นนะกูเล่นนะ
มามา
กล้องดิกล้องกล้องกล้อง
มามากูตายหมด
สวยสวย
เฮ้ยสวยเนาะ
มันลิงก์นะมันลิงก์เรา
โจ๊กโจ๊ก
แพนด้าแพนด้าแพนด้าเกิด
เอ๊ะเอาโจ๊กโจ๊กโจ๊ก
ได้
แพนด้าเกิด
โจ๊กหน่อยโจ๊กหน่อยโจ๊ก
หมดไอ้ทำไอ้
แพนด้าเกิด
โจ๊กก่อน
ทำสวย
หน่อยโจ๊ก
โจ๊กก่อนโจ๊กก่อนนี่โจ๊กปี
กูค้ำหมดเลย
โจ๊กฟรี
เออ
โอ้
เออกูเอาให้ไอ้เหี้ยโจ๊กเนี่ย
ดูแค่ดูแค่ดูแค่เออ
ลุยตายลุยตายลุยตาย
เหี้ย
ปล่อย
มันเป็นแผนมันเป็นแผนให้กูล่อเอง
กลางเลยกลางเลย
ไว้ กูล่อเองกูล่อเองมันเป็นแผน
กูจะหลุดไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยกูบอกโจ๊กแม่งตีแพนด้า
กูต้องรำแพนด้าอยู่แล้วน้องกู
เออไม่ใช่ไงไม่ใช่ไง
อันตีแต่แพนด้า
เฮ้ยผมจะให้พี่ยอดเหยียบโจ๊กเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย หยุดบ้างมั้งอึดอึดหรอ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 เอออึดจริง ไปละ
พี่ยอดอะไรกูไล่ลุยอ่ะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยภูมึงเล่นมีสติหน่อยไอ้เหี้ยมึงเป็น มึงโดนตะล้วงง่ายเกินไอ้เหี้ยตำแหน่งยืนมึงอะ
ผมไม่ได้ค่อยดูอ่ะเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้พี่โดดไล่ลูอี้แล้วนะใช่ไหม
ลุยตายกูฆ่ามันตายมันไม่มีใครลงบ่อได้เลยกูไล่มันตายอ่ะ
เออ
อ๋อ